โอเคครับ สวัสดีครับพบกับรายการ The Dog of Game นะครับ ผมจะมาสอน เล่นมายากลหนังยางที่ผมลงไปในคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะฮะผมจะเล่น ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ ใส่ตรงนี้ไปอย่างนี้อย่างนี้ ปึ๊บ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  ปึ๊บ อ้าวไม่ใช่ไม่เอามา มือมันหลบกล้องไปเมื่อกี้เดี๋ยวเพื่อนหาว่า ขี้โกง ดึงเข้าหาตัว นะครับ ดึงเข้าหาตัว ดึงขึ้นปุ๊บ ดูนะฮะ ดูนะฮะ โอ้นี่เอาอีกรอบอีกรอบ สนุกครับ สนุก ทำได้สนุกฮะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยยางหลุดยางหลุดมือยางหลุดมือเอาใหม่เอาใหม่ ทดซ้อมบ่อยๆนะฮะ นี่มันติดใช่ไหมมันอยู่ข้างในเห็นไหมมันไม่ออก ดึงปุ๊บปุ๊บ หลุด ดึงปุ๊บนี่โอเคผมจะมาสอนนะฮะ แรกเอายางทำอย่างนี้ แล้วก็เหยียดลงมาข้างล่างตรงรูนี้นะฮะ ลงไปเลย แล้วก็เอานิ้วโป้งดึงมา ดึงให้มันอยู่ในลักษณะนี้ ครับสองเส้นเส้นหนึ่งอยู่ในเส้นหนึ่งอยู่นอก ก็อันดับแรกทำนะฮะทำตามนะฮะ ช้าๆนะมันจะทำกดอย่างนี้หนีบดึงเข้าหาตัวเอง ปึ๊บ เห็นไหมฮะมันจะเปลี่ยนมาอยู่นิ้วกลาง แล้วเอานิ้วชี้สอดเข้ามา อย่างนี้ เข้ามาอยู่ในนิ้วโป้งแล้วก็ บิดขึ้น ปึ๊บ ให้ เมื่อกี้อยู่อย่างนี้ใช่ไหมก็บิดขึ้นแล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ค่อยปล่อยหนังยางตรงนิ้วกลางออก ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม เอาสอนมาอีกรอบนึงเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เข้าใจ ทำเหมือนเดิม เอานิ้วกลางได้ ปึ๊บ ดึงนิ้วกลางเอ้ยดึงเข้ามาหาตัวเอง ปึ๊บมันก็จะเปลี่ยน จากนิ้วกลางจากนิ้วชี้เป็นนิ้วกลางดูนะโอ้โหหลุด โอเคจากนิ้วชี้เป็นนิ้วกลางปึ๊บ อู้เอ้าไอ้เหี้ยหลุด จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเค ดึงมาครับปั๊บมันจะเปลี่ยนใช่ไหมเนี่ยดู จะเปลี่ยน ปึ๊บโอเคมันจะเปลี่ยนอัตโนมัติแล้วเราก็รีบเอานิ้วสอดเข้ามาในห่วงยางที่มีนิ้วโป้งอยู่ ครับก็หนีบ บิดขึ้นปั๊บ บิดมาอย่างนี้ ฮะแล้วก็ ปล่อยนิ้วนี้ออก ค่อยๆปล่อยนะฮะ ปึ๊บมันก็จะหลุดออกแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม